ศรชลภาค 1และทัพเรือภาคที่ 1นำเรือรบและนักประดาน้ำกองทัพเรือพร้อมอุปกรณ์ระดมค้นหา 4 ลูกเรือประมงที่สูญหายพบเป็นศพแล้ว 1 ราย จากกรณี 7 ลูกเรือประมงอนันตศักดิ์อับปางกลางทะเลรอดชีวิต 3 รายสูญหาย 4 รายคาดว่าติดอยู่ในซากเรือประมงเหตุเกิดกลางอ่าวทะเลจังหวัดระยองบริเวณแบริ่ง 190 ระยะ 32 ไมล์จากกระโจมไฟแหลมปู่เจ้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมเวลาประมาณ 22 นาฬิกาที่ผ่านมานั้น หลังเกิดเหตุพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1และผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1ได้สั่งการให้เรือตรวจการใกล้ฝั่งหมายเลข 264 พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำเรือและนักประดาน้ำจากกองทัพเรือออกค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดพบผู้สูญหายแล้ว1รายเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคงเหลืออีก3รายคือนายอดิเรกมาลาศรีอายุ 42 ปีไตเรือ นายไนท์สัญชาติพม่าอายุ 23 ปีและนายโกสัญชาติพม่าอายุ 45 ปีคาดว่าติดอยู่ภายในเรือ และจากการดำน้ำสำรวจของนักประดาน้ำกองทัพเรือพบว่าเรือจมอยู่ในระดับน้ำลึก 30-40 เมตรมีอวนมีเชือกและก็เส้นเอ็นจำนวนมากปกคลุมรอบตัวเรือรัศมีประมาณ 10 เมตรจึงเป็นข้อจำกัดและก็เป็นอันตรายต่อการค้นหาจึงได้ยุติการค้นหาในเบื้องต้น และเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่ 1ได้ส่งเรือหลวงมันนอกเรือตรวจการ 264และนักประดาน้ำ EOD จำนวน 23 นายพร้อมอุปกรณ์กำจัด เชือกและอวนที่อยู่บริเวณรอบเรืออับปางเพื่อทำการค้นหาและช่วยเหลือลูกเรือ3รายที่ยังสูญหายดังกล่าว รวมทั้งได้นำห้องปรับความดันบรรยากาศสูงขนาดเล็ก สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหากเกิดอุบัติเหตุระหว่างการปฏิบัติงานใต้น้ำของนักประดาน้ำอีกด้วยซึ่งคาดว่าถ้าลูกเรือติดอยู่ภายในเรือจะสามารถนำออกมาได้ในเร็วๆนี้ News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน